สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ วันนี้แอดมินมาแนะนำเป็นรถเก๋ง Toyota Camry นะคะ รถยนต์ปี 2000 นะคะคันนี้ รูปภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เบอร์นะคะ ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ รถยนต์ปี 2000 ติดแก๊ส LPG ค่ะ แจ้งจดแล้วนะคะ เปลี่ยนแบตมาใหม่นะคะ เจ้าของลงรายละเอียดไว้ตามนี้เลยนะคะทุกท่าน ภาษีไม่ขาดมีเล่มครบพร้อมโอน เกียร์ออโต้ แอร์เย็นมากค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ วิทยุ CD ใช้งานได้ค่ะ แม็กยังสวยอยู่นะคะ ยังใช้งานได้ยาวๆไปนะคะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ ภายในสีเบจค่ะ ภายในสีเบจนะคะคันนี้ รถขับดีนะคะ พิกัดดูรถได้ที่บางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน กดดูคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรนะคะ สามารถโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือโทรนัดดูรถทดลองขับเป็นการประกอบการตัดสินใจได้ด้วยตนเองได้เลยนะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองก็ควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองนะคะ จะได้ทดลองขับดูด้วยนะคะทุกท่านว่าถูกใจหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ